และนี่คือเกมคำถาม ที่คุณต้องเลือกตัวละครตัวหนึ่งในข้อ โดยผมจัดมาทั้งหมด สิบสอง ข้อ โดยแต่ละข้อนั้นจะมีตัวละครอยู่สองตัว ให้คุณนั้นเลือกมาแค่ตัวเดียว โดยแต่ละข้อนั้นจะมีอยู่สามวิ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลย หนึ่ง เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างเฟรดดี้หรือซีน สอง เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างแคทแนปหรือสกิบิดี้ทอยเล็ต สาม เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างคาเมล่าแมนหรือทีวีแมน สี่ เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างเบนดี้หรือแมนเกิล ห้า เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างพอมนี่หรือทอยมอนนี่ หก เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างฮังกี้เวกกี้หรือทอยเฟรดดี้ เจ็ด เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างทาร์ตหรือเลฟตี้ แปด เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างเอ็นนาดหรือชิก้า เก้า เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างมัมมี่ลองเล็กหรือแกมล็อกเฟรดดี้ สิบ เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างแกมล็อกชิก้าหรือทอยชิก้า สิบเอ็ด เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างแจ็คหรือเลกาธา ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ เลือกตัวละครตัวไหนระหว่างเคนหรือสปริงแท็บ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ